สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ ซึ่งในหัวข้อ Random ของเราวันนี้ค่ะ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เช่นเดิมนะคะ ในส่วนนี้เราจะให้ชื่อหัวข้อว่า ล่าสุดที่คุณและเขาได้เจอกัน เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง ไม่ว่าจะเป็นการเจอกันโดยการโทรคุยหรือ แบบ Video Call หรือแบบเป็นการเจอกันแบบนัดเจอกันนะคะ อยากรู้นะคะ moment หรือสิ่งที่เกิดขึ้น action ที่เกิดขึ้นหรือความรู้สึกของเขานะคะ หลังจากที่เขาได้เจอเราเนี่ยเขาคิดและรู้สึกยังไงเนาะเดี๋ยวใดๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่านะว่า พลังงานวันนี้นะคะ มันจะไปตรงกับเรื่องราวของใคร หรือมันจะไป ลงรายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับชีวิตของใครนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาฟังคำใบ้ความเป็นตัวตนก่อนนะ ในที่นี้ก็อาจจะแบบเปลี่ยนมุมกล้องปรับมุมกล้องนิดนึงพอดีว่า มาต่างจังหวัดเนาะมาทำงาน ก็เลยแบบ อาจจะ <laughs> ไม่มุมกล้องอาจจะแบบไม่ได้เหมือนเดิมนะ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ ขอดูพลังงานของคุณหน่อยนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ไม่รู้ว่า ในส่วนนี้ใครยังไม่ได้กด subscribe ช่องนะคะโบฝากกด subscribe ช่องกันไว้นะคะ ฝากกดติดตามแบบสั่นกระดิ่งนะ สามารถติดตามกันได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok ก็ดี Facebook Fanpage ก็ดีนะคะ หรือในช่อง YouTube นี้ก็ดีนะคะ ก็ขอบคุณมาณที่นี้สำหรับ Super Thanks นะคะ แล้วก็สำหรับทุกการ support เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูหน่อยซิแต่ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะ อย่าลืมเคาะหัวใจให้ด้วย แล้วก็คอมเมนต์หัวใจ2ดวงค่ะนะคะคอมเมนต์หัวใจ2ดวงมานะเพื่อดึงดูดพลังงานด้านดีกันไปนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเช็คพลังงานของเจ้าของดวงชะตาที่เข้ามารับชมรับฟังในที่นี้เป็นภาพรวมนะอย่าลืมนะคะว่ามันเป็น random เนาะมันอาจจะตรงกับใครหรือไม่ตรงกับใครก็ได้ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ รับฟังกันด้วยนะคะ เบื้องต้นขอดูหน่อยนะคะ ว่าส่วนใหญ่ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ มีพลังงานในชีวิตประมาณไหนนะคะ ก็ ไพ่ใบแรกนะคะ เป็น5ไม้เท้าเนาะ5ไม้เท้าคุณอาจจะเกิดในธาตุไฟได้นะคะ เมษสิงห์ธนู นะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู7ถ้วยนะคะ มีนกรกฎพิจิกได้นะคะ มีความเป็นเหรียญ5เหรียญ5เหรียญในที่นี้มี energy ของธาตุดินด้วยแต่ว่าทำไมโบไม่รู้สึกถึงความเป็นธาตุดิน ทั้งหมดนะคะ อาจจะรู้สึกได้ถึงความเป็น ราศีกันกับมิถุนเท่านั้นนะคะเมษสิงห์ธนูมีนกรกฎพิจิกนะคะ มิถุนแล้วก็กัน ในที่นี้นะคะคำใบ้เพิ่มเติมนะคะ ตัวเลขในชีวิตของคุณค่ะ อาจจะติดเลข5เลข7เยอะๆ เช่นเกิดวันที่5วันที่7 15 17 25 27นะคะ เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยติดเลข5เลข7เลขเบอร์มือถืออะไรพวกเนี้ยติดเลข5เลข7แล้วซึ่งหลายๆคนอาจจะเป็นแบบ มีเลขเบิ้ลในชีวิตเยอะๆก็ได้นะคะเช่นเกิดวันที่11 22หรือเลขเบิ้ลนะคะ1 1 0 0 2 2 3 3 4 4 5 6 อะไรประมาณเนี้ยนะ แต่ว่าใดๆแล้วสิ่งที่รู้สึกนะคะในส่วนของความเป็นคำใบ้เพิ่มเติมในที่นี้โบรู้สึกได้ว่าคุณ ล่าสุดเนี่ยคุณน่าจะเพิ่งจะ มีปากมีเสียงนะคะหรือว่า มีปัญหากับใครคนใดคนหนึ่งซึ่งเป็นคนที่อยู่ใกล้ตัวมาหรือเปล่ายกตัวอย่างเช่น คนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องอะไรแบบนี้หรือเปล่าเนาะเหมือนเพิ่งจะมีปากมีเสียงกันหรือว่ามีเรื่องของการสื่อสารที่เข้าใจอะไรที่มันไม่ตรงกันอะไรแบบนี้ก็ได้อันนี้คือคำใบ้ที่1นะคะคำใบ้ที่2นะคะในที่นี้นะในที่นี้คุณมีความรู้สึกว่า หลายๆคนในที่โบรู้สึกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มีคู่มีแฟนแล้วหรืออาจจะเพิ่งเลิกลานะคะกับคนเก่าๆหรือความสัมพันธ์เก่าๆมา หรือคนคุยเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยที่คุยกันมาสักพักหนึ่งหรือใช้คำว่านานแล้วอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนเพิ่งเลิกนะคะเพิ่งเลิกลาแล้วก็เหมือนเพิ่งจบความสัมพันธ์มาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็คำใบ้ต่อไปนะคะโบรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อผ้าโทนสีเข้ม นะคะเช่นสีดำสีน้ำตาลสีแดงเข้มอะไรเงี้ยแดงแบบเป็นแดงเข้มเลยอะไรเงี้ย นะสีกรมอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อผ้าอะไรที่เป็นในลักษณะนี้แล้วก็ล่าสุดอ่ะคำใบ้สุดท้าย คุณอาจจะเพิ่ง หายจากอาการเจ็บป่วยหรือเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บใดๆมา หรืออาจจะมีช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่าช่วงขาอาจจะมีปัญหาเช่นปวดขาข้างใดข้างหนึ่งมากๆเอ็นพลิกเส้นพลิกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อันนี้คือคำใบ้ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับคุณถ้าใช่ลองฟังต่อถ้าไม่ใช่นะคะถ้าไม่ใช่ก็ฟังไปเรื่อยๆได้นะคะฟังเพลินๆได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีความรู้สึกว่าเอ้ยพลังงานหน้าไพ่ไม่ดีก็ไม่ต้องมารับฟังแค่นั้นเองนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีความรู้สึกว่าอะไรที่มันดีๆเนาะเอ้ยฟังแล้วมันดีมันสดชื่นก็ดึงดูดไปนะทีนี้เนี่ยขอดูพลังงานของฝั่งเขาหน่อยค่ะ ขอดูฝั่งเขาหน่อยค่ะ เขาอาจจะเกิดในราศีมิถุนได้นะคะ ราศีมิถุนได้แล้วก็มีความเป็น มีนกรกฎพิจิก มีความเป็นธาตุน้ำหรือคุณกับเขาอาจจะมีในลักษณะของความเป็นธาตุเดียวกันเช่นถ้าคุณมีดินเขาก็มีดินถ้าคุณมีลมเขาก็มีลมถ้าคุณมีน้ำเขาก็มีน้ำถ้าคุณมีไฟเขาก็มีไฟเอ๊ยยังไงถ้าคุณมีไฟเขาก็มีไฟต่างคนต่างมีไฟอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีมิถุนตุลกุมได้นะคะ มีความเป็นปีมะโรงมะเซ็งอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ มีนกรกฎพิจิก ตัวเลขในชีวิตของเขาค่ะ อาจจะติดเลข1แล้วก็เลข0เยอะๆ เช่นเกิดวันที่1วันที่10นะคะ 11 12 13 14 15 16 17 18 19นะคะ 20 21 30 31 อะไรประมาณเนี้ยนะคะ แล้วก็เลขท้ายประจำตัวประชาชนติดเลข1เลข0นะ อะไรเยอะๆประมาณนี้นะ คนคนนี้นะ คำใบ้นะคำใบ้เพิ่มเติม เขาอาจจะเป็นคนที่ติดครอบครัวมากนะ ติดครอบครัวมาก รักครอบครัวมากนะ ส่วนใหญ่ก็ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวนะคะ ครอบครัวในที่นี้อาจจะเป็นสามี เป็นภรรยาของเขาก็ได้นะคะ อันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังนะ แต่บางเคสก็อาจจะไม่มีในลักษณะนี้คำว่าครอบครัวในที่นี้อาจจะเป็นแบบเขาอยู่ในครอบครัวใหญ่ๆอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งอาจจะมีญาติพี่น้องอะไรแบบนี้อยู่แบบดูแลกันแบบเยอะๆอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบติดบ้านเป็นคนติดบ้าน เป็นคนรักครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ คือไพ่มันขึ้น The Lover อ่ะมันเป็น The Lover เป็น10ถ้วยอย่างเงี้ย แสดงว่าในความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ย มันต้องมีในลักษณะของแนวโน้มความสัมพันธ์ที่มันเป็นทางรักทางเลือก เขาก็ตกอยู่ในสภาวะของความสัมพันธ์ที่ออกแนวแบบเป็นแบบทางรักทางเลือกอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่กำลังมีความรักนะคะ นั่นแหละ แล้วก็คนคนนี้เป็นคนที่คิดเยอะค่ะ คิดเยอะ คิดมาก วิตกกังวลนะคะ เพราะว่าไพ่มันมีความเป็นThe Hangman นะคะ กำลังสับสนอยู่แหละว่าตอนนี้ชีวิตจะไปในทิศทางไหน โบรู้สึกได้ว่าคนคนนี้นะ เขาเป็นคนที่ ถูกชักจูงได้ง่ายอะ เป็นคนที่เชื่อคนง่าย ถูกชักจูงได้ง่ายอะไรแบบนี้ก็ได้ นะคะ แต่ลึกๆแล้วเป็นคนที่ดื้อ หัวดื้อ หัวรั้น หัวแข็ง มีญาติพี่น้องเยอะ เพิ่มเติมนะ เพิ่มเติมนะ เพิ่มเติมอะ โบรู้สึกได้ว่าคนคนนี้ คนคนนี้เพิ่งทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ให้ตัวเองมา ยกตัวอย่างเช่น เพิ่งไปสักมาใหม่ เพิ่งไปสักมาใหม่ หรือเพิ่งเปลี่ยนแผนอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับเรื่องของ ชีวิต เปลี่ยนด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ย หรือเขาอาจจะเพิ่งเปลี่ยนงานอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้คือคำใบ้ของเขานะ ถ้าใช่ก็ฟังต่อ ถ้าไม่ใช่ก็ฟังได้เช่นเดียวกัน อ่ะ ทีนี้ไหนขอดูหน่อยว่าลักษณะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเป็นยังไงนะคะ ขอดูลักษณะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหน่อยนะคะ คือโบรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ มีความเป็นวินเทจในตัว มีความเป็นชอบอะไรที่มันแบบคลาสสิก เป็นคนแบบชอบอะไรที่มันคลาสสิก ไม่ได้แบบว่าไม่ใช่คนแบบแต่งตัวเก่งหรืออะไรใดๆ แต่ว่าเป็นคนที่ชอบความคลาสสิก ชอบความเรียบง่าย ชอบความธรรมดา เรียบหรูดูแพงอะไรอย่างเงี้ย โอ้นะน่าจะเป็นลักษณะนี้อ่ะขอดูลักษณะความสัมพันธ์หน่อยค่ะ ลักษณะความสัมพันธ์นะคะ เป็นควีนถ้วยนะคะ เป็น5ถ้วย ควีนถ้วย5ถ้วย ในที่นี้มีคนเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอ่ะ ในที่นี้มีคนเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย โอ้ อ่ะกรณีแรกคุณอาจจะเป็นคนที่ กับคนคนนี้คุณอาจจะเป็น ความสัมพันธ์เก่าๆ เช่น สามีเก่า แฟนเก่า คนคุยเก่า เขากลับมา <coughs> เขาเคยทำให้คุณผิดหวังแล้วเขาก็แต่ว่าด้วยเวลาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาไปตกตะกอนเนาะ แล้วเขาก็กลับมาเหมือนคุณอาจจะมาถามถึงแบบคนที่เคยเจอกันแบบเขาอาจจะแบบ เคยอยู่ในชีวิตคุณแหละแล้วหายไปแล้วก็เพิ่งได้นัดเจอกันอะไรแบบนี้ก็ได้ ในที่นี้มีคนเป็นพ่อแม่แม่ม่ายอย่างที่โบบอกบางคนมีลูก3คน โบรู้สึกได้ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ มันเป็นความรักค่ะ มันเป็นความรักที่ลึกๆแล้วทั้งคู่รู้ว่ารักกัน แต่พยายามปฏิเสธกันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ใช่ เธอไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย เป็นไปไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ย เหมือนปฏิเสธกันมาตลอดและสุดท้ายก็ ไปไหนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ตัดกันไม่ได้สักที เหมือนแบบ มันมีความเป็น เชือกแดงผูกกัน ตัดกันไม่ขาด ยังไงก็ต้องกลับมาอะไรอย่างเงี้ย พอด้วยความเป็น6ดาบในที่เนี้ยนะโบรู้สึกได้ว่า6ดาบในที่เนี้ยอย่างสำหรับไพ่นะ6ดาบมันจะ มีเชือกสีแดงผูกที่ดาบเห็นไหม มันก็เป็นโมเมนต์ของคนที่มีลักษณะของความที่มัน ยังยึดติดต่อกันอยู่ ยังรู้สึกว่ายังผูกติดยึดติดต่อกันอยู่ นะคะ เขาและคุณมองความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นความรัก เคยคุยกันแล้วกลับมา เคยอยู่ด้วยกันแล้วกลับมา เคยสื่อสารกันแล้วกลับมา เคยหายไปแล้วก็กลับมา <laughs> เคยหายไปจากชีวิตของกันแล้วก็กลับมาอย่างเงี้ย หรืออาจจะไม่ได้หาย หรืออาจจะแบบว่า เคยแค่แบบหนึ่งอาจจะแบบว่ารู้สึกว่าไม่ใช่อ่ะ แล้วก็ลองไปหาอะไรใหม่ๆ ลองไปดูอะไรใหม่ๆ แต่อีกคนนึงก็รออะไรอย่างเงี้ย ก็ยังมีความรู้สึกว่าเฮ้ยยังรอกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย นะ ก็ประมาณนี้ ทีนี้ไหนขอดูหน่อยว่า เรามาเข้าเรื่องเนาะ เราอยากรู้ว่าล่าสุดที่เจอกันมันเป็นยังไงขอดูหน่อย ล่าสุดที่เจอกันระหว่างคุณกับเขาเจอกันในลักษณะไหนคะ ฟังมาถึงตอนนี้แล้วนะถ้าใครมีความรู้สึกเอ๊ะ ก็ฟังให้มันจบนะ คุณเจอกันในลักษณะไหนคะคุณจะเจอกันในลักษณะไหนคะ10ไม้เท้า คิงถ้วยไพ่มันเป็นไพ่คู่หมดเลยนะ ไพ่คิงไพ่ควีนเนี้ยไพ่คู่หมดเลย อันนี้ต้องบอกว่าลักษณะในการเจอกันของคุณและเขามันยากเนาะมันยากโบมีความรู้สึกว่ามันยากหลายๆคนน่ะอาจจะแบบว่าติดปัญหาเรื่องงานชีวิตมันยุ่งมันเลยแบบไม่ได้มีเวลามาเจอกันแต่ด้วยที่คนสองคนน่ะมันยังมีใจที่มันแบบ ยังมีใจให้กันอยู่ยังมีความรู้สึกว่า ความสัมพันธ์มันยังเป็นความรักและความรู้สึกดีอยู่อ่ะมันก็จะพยายามนะคะที่จะ หาเวลามาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย แต่โบรู้สึกได้ว่าความเป็นผู้หญิงฝั่งของคนที่เป็นผู้หญิงไม่ว่าคลิปนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะที่มาฟังโบรู้สึกได้ว่าฝั่งที่มีการนัดเจอกันก่อนหรือมีการขอเจอหรือมีการแบบพยายามที่จะเจอเป็นฝ่ายหญิงมากกว่านะฝ่ายหญิงน่าจะเป็นคนที่สื่อสารมากกว่าน่าจะเป็นคนที่บอกว่าเนี่ยอยู่ตรงนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้จะมาเจอกันไหมจะอะไรใดๆกันไหมอะไรอย่างเงี้ยโบรู้สึกได้ว่าฝ่ายหญิงจะเป็นฝ่ายที่พยายามที่จะลองใจหรือพยายามแบบที่แบบ หาวิธีแบบที่จะแบบได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ย เพราะรู้ สลับกันนะคุณอาจจะเป็นผู้ชายที่มาฟัง อะไรอย่างเงี้ยหรือคุณอาจจะเป็นผู้หญิงที่มาฟังลองสลับกันนะคะในส่วนนี้โบรู้สึกได้ว่าคุณที่เป็นฝ่ายหญิงอ่ะเขาจะรู้ว่าผู้ชายแบบมันมีใจอ่ะยังไงก็ลำบากแค่ไหนอ่ะยุ่งแค่ไหนวุ่นวายแค่ไหนยังไงก็ต้องพยายามแบบ หาเวลามาเจอเป็นในลักษณะนี้แล้วที่คุณเจอกันมันเป็นยังไงขอดูหน่อยนะคะอยากรู้ว่าที่คุณเจอกันมันเป็นยังไง อยากรู้ว่าเจอกันแบบไหนอยากรู้ว่าเอ้ยกินข้าวเฉยๆหรือเปล่าหรือว่ากินอะไรหรือว่าแค่นั้นไปเจอกันแบบเจอในลักษณะของการทำงานหรืออะไรเนาะไหนขอดูหน่อยนะ ไพ่ถ้วยพากันไปดื่มหรือเปล่าคะ พากันไปดื่มไปดริงหรือเปล่าเจอกันแล้วก็คือแบบมานั่งดื่มนั่งกินอะไรกันอย่างเงี้ย หรือกินกันอันนี้ไม่รู้นะ <laughs> นะแต่ว่าไพ่มันบอกว่ามันเจอกันแล้วมันแบบโอ้ยมันเป็นฟีลลิ่งของคนที่แบบ ดูดิไพ่ถ้วยขึ้นหมดเลยอะ ว้าวมันว้าวมากเลยนะ ไพ่ถ้วยขึ้นไพ่ถ้วยมันเป็นไพ่ที่แสดงเรื่องของแสดงออกซึ่งความรักแล้วก็ความสุขอะ 3เหรียญ อาจจะแบบมาเหมือนแบบว่ามาเจอกันเพื่อที่จะเป็นการแบบปรับทัศนคติมีการแบบกลับมาเหมือนแบบว่าพยายามที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นเหมือนมีการเหมือนกลับมาเริ่มต้นกันใหม่กลับมาจูนกลับมาปรับกันใหม่กลับมาพยายามสร้าง โมเมนต์หรือโหมดดีๆที่ทำให้เกิดความประทับใจด้วยกันใหม่เช่นการไปกินข้าวไปดื่มไป drink นะคะพากันไปดื่มไปกินอะไรอย่างเงี้ย ไปใช้เวลาอยู่ด้วยกันมันโบรู้สึกว่ามันเป็นเวลาของการแบบให้อิสระซึ่งกันและกันเชิงที่แบบว่า ตามใจกันอะมีการแบบตามใจกันมันไม่ใช่การแบบอยู่ๆแบบบังเอิญมาเจอกันแต่มันเป็นการตั้งใจที่จะทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ย มันดีขึ้นอะมันดีกว่าเดิมมันเป็นการตั้งใจที่จะทำให้ ทั้งคู่แบบรู้สึกประทับใจแล้วก็รักกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย โบว่ามันเป็นโมเมนต์ที่ดีอะโมเมนต์ดีมากดีมากเหมือนแบบกลับไปเหมือนแบบโหมดแบบ14อีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแล้วเราเข้าเรื่องกันเลยว่าเขา รู้สึกยังไงนะคะกับ เนี่ยที่ได้มาเจอกันครั้งล่าสุดนะคะเขารู้สึกยังไงเนาะ ที่ได้มาเจอกันล่าสุดค่ะเขารู้สึกยังไง ไพ่สี่เหรียญคนนี้อาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีพฤษภกันมังกรได้นะคะ หรือจะเป็นฝั่งคุณก็ได้นะ รู้สึกยังไงนะคะเป็นไพ่ห้าถ้วยมีความสุขค่ะมีความสุข สิ่งที่เขารู้สึกคือเขารู้สึกว่าโหแบบ เขาคิดไม่ผิดเลยเนาะที่ยังแบบยังมีความมั่นคงยังมีความแบบ ยังรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้อะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าตัวเขาโชคดีที่ยังแบบยังรักษาความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไว้แล้วก็อีกนัยหนึ่งก็คือมีความรู้สึกว่ายังแต่ก็ยังห่วงแหละยังห่วงแบบความเป็นตัวเองอยู่อะไรเงี้ยมีความรู้สึกแบบห่วงความเป็นตัวของตัวเองอยู่เหมือนกันแล้วก็ห่วงคุณด้วย <laughs> มีความรู้สึกว่าห่วงคุณด้วยนะคะเพราะไพ่สี่เหรียญมันขึ้นมันมีความห่วงมันมีความเป็นห่วงมันมีความรู้สึกว่าโอ้มันคิดดีแล้วที่จะต้องที่ฉันแบบรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้อะไรอย่างเงี้ย แต่โบรู้สึกว่าเขาห่วงคุณด้วยแล้วก็ เป็นห่วง แล้วก็ยังมีความแบบ ยังมีความรักในพื้นที่ของตัวเองอยู่ มี passion มี passion เขารู้สึกได้ว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ดี มันมีความสุขค่ะการเจอคุณมันมีความสุขอย่างที่โบบอกคุณอาจจะแบบมาใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากินข้าวมาดื่มมาแบบไปอยู่ในช่วงเวลาที่แบบว่าเป็น feeling ของความสุขอ่ะมันเป็นความสุขความสบายใจ ขอเพิ่มเติมหน่อยได้ไหมว่าเขารู้สึกยังไงคะที่เขาเจอคุณล่าสุดเนาะ <coughs> ขอเพิ่มเติมอีกสัก3ใบ นะคะ Emperor นะจ๊ะ เขารู้สึกได้ว่าตัวของเขาต้องเป็นเจ้าของของคุณแล้วแหละนะEmperor เขารู้สึกว่า เขารู้สึกว่าคือเขาพึงพอใจเขาพึงพอใจที่ได้เจอกัน ได้เจอกัน หลายๆคนในที่นี้อะคำว่าเจอกันมันอาจจะเป็นการแบบเจอกันแบบโทรคุยหรือ Video Call ก็ได้ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เคสของการแบบมาเจอกันแบบตัวต่อตัวหรือแบบมานั่งดื่มนั่ง drink นะอาจจะเป็นการแบบเปิดกล้องคุยกันแล้วก็อะนั่งดูมองหน้ากันกินข้าวทำนู่นทำนี่สื่อสารกันอะไรแบบมากกว่าถึงเขามีความรู้สึกว่าเขาพึงพอใจเขาพอใจมากนะคะแล้วก็อยากให้มีเวลาแบบช่วงเวลาแบบเนี้ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะโบว่าคุณพากันไปดื่มไปกินอะไรอย่างนี้หรือเปล่าฮะแล้วก็แบบ คือเขาอยากเจออีก มีความรู้สึกว่าอยากนัดเจออีกอยากเจออีกจังเลยอะไรอย่างเงี้ยมันดีมันอยากเจออีกจังเลยแต่แบบ ก็ยังมีความรู้สึกว่าถ้าจะได้เจอกันนะรอบหน้าเดี๋ยวขอดูหน่อยว่ารอบหน้าถ้าจะได้เจอกันใครจะเป็นฝ่าย take action เดี๋ยวขอดูเลยแล้วกันนะ ต่อไปนะคะถ้าได้เจอกันใครจะเป็นฝ่ายที่เป็นฝ่าย take action นะคะในการ <coughs> นัดเจอนัดคุยนะ ไพ่8ดาบนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ ฝ่ายที่จะเป็นคนนัดเจอคือคนที่เกิดในราศีกรกฎ ราศีมังกร ราศีมิถุน ตุล กุม ได้นะคะ คนที่จะเป็นฝ่ายมาเจอโบมีความรู้สึกว่ามันจะเป็นพลังงานของฝ่ายที่เป็นบุรุษเพศมากกว่าที่แบบ นัดเจอ ด้วยความแบบอยากเจออยากเจอต้องได้เจออยากเจอต้องได้เจออะไรอย่างเงี้ย แล้วมันแบบเป็นฟีลลิ่งแบบ อยาก รอเวลาที่มันเคลียร์อะไรลงตัวแบบสบายใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วถึงจะเป็นฝ่ายมาเจอแต่จะ มีบางโหมดอะค่ะโบรู้สึกว่ามีบางโหมดอาจจะเป็นฝั่งคุณนะคะที่ถ้าเกิดว่าฝั่งคุณเป็นผู้หญิงนะโบมีความรู้สึกว่าตัวของคุณเองอะในการนัดเจอครั้งต่อไปคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจในที่นี้โบไม่รู้ว่าไม่มั่นใจอะไรไม่มั่นใจรูปร่างไม่มั่นใจ ว่าเขามาเจอกันรอบนี้มันจะแบบมันจะเป็นเหมือนเดิมไหมหรืออาจจะคุณมีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจเพราะว่าล่าสุดที่มาเจอเนี่ยเขาไม่รู้เขารู้สึกกับคุณยังไงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบมีความที่แบบ กังวลมีความกังวลมีความปิดกั้นความรู้สึกตัวเองอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยถ้าไปเจอรอบนี้มันจะไปลงดีเทลเรื่องความรักความรู้สึกไหมไม่อยากเจ็บอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นฝั่งคุณก็ได้นะคะนะก็ได้นะแต่โบรู้สึกได้ว่าเขามีความสบายใจที่ได้กลับมาแล้วก็ที่ได้เจอคุณในครั้งล่าสุดนะคะ อ่ะขอดูหน่อยว่า ขอดูบทสรุปอีกสักใบว่าไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ Knight ไม้เท้านะคะ โอ้ The World ว้าว Queen ไม้เท้า บทสรุปในที่นี้โบมีความรู้สึกในเชิงที่แบบว่า ทั้งคู่เลยโบรู้สึกได้ว่าทั้งคู่จะไม่เปิดใจให้ใครแล้ว คุณเองก็จะไม่เปิดใจให้คนอื่น เขาเองก็จะไม่เปิดใจให้คนอื่น จะเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะที่ว่าทั้งสองคนจะ ดึงดูดกันและกันเอง ภาพรวมทั้งหมดในที่นี้รู้สึกได้ว่า คุณทั้งคู่จะเป็นฝ่ายที่จะพยายามดึงดูดกันและกันเอง เช่นมีการแบบโพสต์ยั่วโพสต์ยั่วแบบโพสต์แบบอ่อย โพสต์ข้อความที่ เรียกแขกอะเรียกกันและกันให้แบบมาดูอะไรเงี้ยอาจจะเป็นในสตอรี่หรืออะไรใดๆก็ตามนะ จะมีการแบบ take action เชิงนี้เหมือนเรียกร้องความสนใจ ให้แบบ มีคนแบบมาสนใจแต่จริงๆแล้วอยากให้เธอสนใจนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบเหมือนดึงดูดกันและกันได้ดีนะคะแล้วก็จะไม่เปิดใจให้ใครเหมือนแบบว่ามันมีคนเข้ามาฝั่งคุณก็อาจจะมีคนเข้ามาฝั่งเขาก็อาจจะมีคนเข้ามาแต่ก็จะไม่เปิดใจให้ใครก็จะไปโฟกัสที่ คุณ แล้วก็เขาเท่านั้นเพราะว่ามันเป็นพลังงานไพ่มันเป็นไพ่ The World เนาะซึ่งในที่นี้ความเป็น The World ก็คือมีเสน่ห์นะดึงดูดแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ทั้งคู่นะคะไม่คุณก็เขานะอาจจะเป็นคนที่โดดเด่นบนโลกออนไลน์มีคนสนใจอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะโพสต์อะไรไปก็มีคนสนใจหรืออาจจะหมายความว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในเชิงที่แบบว่า คุณมา up level ตัวเองให้ตัวเองแบบ อยู่บนโลกออนไลน์แล้วดูแบบดูมีโปรไฟล์ดีอะไรดีอย่างเงี้ยก็มันก็เลยอยากมีคนแบบอยากเข้ามาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะหนึ่งในนั้นก็คือตัวเขาเขาก็แอบส่องแอบมองคุณนะคะเขาคงสงสัยแล้วว่าตัวของคุณเองจะมีใครเข้ามาไหมจะเปิดใจให้ใครหรือเปล่านะคะ มันเป็นอะไรที่แบบว่าต่างคนต่างทำให้กันเห็นนะว่า มีคนแบบพยายามเข้ามาทั้งเธอแล้วก็ฉันอะไรอย่างเงี้ยมีคนพยายามเข้ามาแต่ก็ไม่ได้เปิดใจให้ใครนะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการส่งสัญญาณในเชิงลักษณะนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะอาจจะใช้ไพ่แค่สำรับเดียวในการอ่านนะเพราะว่าเรา อยู่นอกสถานที่นะก็อาจจะแบบนะนิดนึง อยากมาอ่านให้ฟังก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะใครที่ดูในส่วนนี้แล้วมีความรู้สึกเอ๊ะนะคะอยากจะดูเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID ที่อยู่ด้านล่างเข้ามาสอบถามกันเพิ่มเติมได้นะคะในส่วนนี้เนาะก็ยินดีนะคะให้คำแนะนำกับทุกๆคนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะบ๊ายบายค่ะ